สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีพิจิก ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด ซึ่งก็อยู่ในช่วงต้นปี ชาวราศีพิจิกก็จะเป็นคนที่ดูลึกลับ แต่ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์และมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูง ไพ่ชุดแรก The Hierophant The Tower ไพ่เจ็ดเหรียญ ช่วงระยะเวลาครึ่งแรกมกราคมปีหกแปดนี้ ชาวราศีพิจิก คุณก็มีเกณฑ์ดวงชะตาที่จะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งถ้ามีโอกาสก็ขอให้คุณ ไปสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มเติม แล้วก็อุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ เพราะว่าคุณก็อาจจะมีเกณฑ์จะพบเจอกับปัญหาหนักๆเข้ามาในชีวิต เพราะว่าการที่คุณได้ไพ่ The Tower ในตำแหน่งที่สอง มันเป็นการแสดงผลออกมาในเรื่องของ ปัญหาใหญ่ๆ ที่คุณอาจจะต้องพบเจอเป็นเรื่องของการขัดแย้งรุนแรง การ เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดปัญหาสุขภาพครั้งใหญ่ก็เป็นไปได้ นอกจากนี้คุณก็ยังต้องระมัดระวังในเรื่องการที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยเงิน หมุนเวียนเงินทองค่อนข้างมาก ซึ่งมันก็อาจจะเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัว ชุดที่สอง Knight of Pentacles Knight of Wands ไพ่สามไม้เท้า เป็นช่วงเวลาที่คุณ จะต้องทำใจให้เข้มแข็งแข็งแกร่ง คุณจะ มองหาโอกาสใหม่ๆ ทั้งในเรื่องของการงาน เพราะว่าคุณได้ไพ่ Knight of Wands ในตำแหน่งที่ห้า มาคู่กับไพ่สามไม้เท้า ซึ่งเหมือนเหมือนกับคุณกำลังมีแนวคิดที่จะไปบุกเบิกงานใหม่ๆ หรือไม่คนที่ทำงานประจำคุณก็จะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ สำหรับเรื่องการเงินการทองแล้วในระยะนี้คุณก็ดูเหมือนจะมีความระมัดระวังในการที่จะจับจ่ายใช้สอยอยู่ค่อนข้างมาก คุณได้ไพ่ Knight of Pentacles ในตำแหน่งที่สี่ ซึ่งมันเป็นตำแหน่งของครอบครัว ซึ่งเป็นลักษณะของขุนพลที่นั่งอยู่บนหลังม้าถือเหรียญด้วยอาการสงบ ก็แสดงถึงความรอบคอบระมัดระวังในการใช้จ่าย ซึ่งก็อาจจะเป็นการพิจารณา ร่วมกับครอบครัวของคุณ ชุดที่สาม สองไม้เท้า Justice Queen of Cup คุณมีโอกาสจะได้ไปร่วมงานร่วมหุ้นลงทุนใหม่ๆ ซึ่งอันเนี้ยคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของนิติกรรมสัญญาต่างๆให้ดี เพราะไพ่ขึ้น Justice ในตำแหน่งที่แปด ซึ่งมาหลังจากไพ่สองไม้เท้าในตำแหน่งที่เจ็ด ซึ่งมันเป็นตำแหน่งของปัญหาอุปสรรค ดังนั้นในเรื่องของ นิติกรรมสัญญาข้อตกลงการ แบ่งผลประโยชน์ต่างๆ คุณก็ควรจะระมัดระวังแล้วก็ดูให้ดี ตำแหน่งที่เก้าคุณได้ไพ่ Queen of Cups ซึ่งก็นับว่าเป็นไพ่ดีในเรื่องของชีวิตและครอบครัว คุณก็ยังได้รับการสนับสนุนการหนุนหลังจาก ผู้ที่เป็นผู้หญิงในครอบครัว ตำแหน่งที่สิบ The Sun ซึ่งก็นับว่าเป็นไพ่ที่ดีมากสำหรับชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดหวังจะทำ The Sun ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรือง การได้รับพลังงานที่ดีจากดวงอาทิตย์ แล้วก็ในภาพก็จะเป็นเด็กที่ขี่ม้าขาว มันเหมือนกับการเริ่มต้นในสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่ไพ่ได้เตือนก็คือการระมัดระวังในเรื่องของ ตัวคุณเองอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุ หรือความขัดแย้งบางประการ นอกจากนี้ก็การที่จะไปร่วมหุ้นลงทุนกับใครเนี่ยก็ขอให้ดูเรื่องของนิติกรรมสัญญาข้อตกลงการแบ่งปันผลประโยชน์ให้รอบคอบ การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็นับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เราเห็น แล้วมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ก็ขอให้ลองนำไปปรับใช้เพื่อให้เกิดความสุขความเจริญรุ่งเรืองแก่ชีวิตของเรา สิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนหรือว่าติ่งขึ้นมาให้เราฉุกคิด ก็ลองพิจารณาดูว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะส่งผลกระทบในด้านลบแก่ตัวเราอย่างไรบ้าง เพื่อจะได้หาทางป้องกันเสียแต่เนิ่นๆ ชีวิตของคนเราก็มีดีมีร้ายสลับกันไป ซึ่งก็สุดแล้วแต่ว่าบุญและกรรมที่ต่างก็สั่งสมกันมาสิ่งใดจะแสดงผลมากกว่า บางท่านก็อาจจะประสบปัญหาเคราะห์กรรมอย่างปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ เอฟ ซี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณเพื่อจะได้เป็นการเพิ่มพูนบุญกุศลและทานบารมีที่จะมาช่วยหนุนนำและทุเลาเบาบางปัญหาอันจะเกิดจากเคราะห์กรรมที่ตามเข้ามาสู่ตัวเรา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆกดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงามอาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีความเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสวัสดีครับ